มาตกแต่งผนังกันต่อ ต่อจากเดิมยังไม่เสร็จ แต่ตรงนี้เป็นส่วนของประตูห้องนะ อันนี้ร่างภาพแล้วร่างกับชอล์กนะคะ ลงสีกันดีกว่า ต้นมันลงสีเสร็จแล้วดูในกล้องนี้มันเหมือนสีส้มๆนะ ของจริงมันเป็นสีน้ำตาลนะคะ ใบมันเนี่ยเราก็ทำได้หลายแบบนะ จะเป็นทรงของใบไม้ หรือว่าทรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้ วันนี้จะใช้เป็นวงกลมนะคะ 3 ขนาด หาเอาฝาสีนี่แหละ ได้มา 3 ขนาด ไปร่างกันก่อนจะได้ง่ายๆนะคะ นี่เหมือนจะเสร็จแล้วแต่ดูๆแล้วสีมันยังไม่เด่นนะคะ สีมันค่อนข้างจะกลืนไปกับฉากหลัง เพราะว่าฉากหลังมันดูเป็นสีฟ้ามืดๆเนาะ เดี๋ยวจะลองต้องทำยังไงดี ทำให้มันเด่นขึ้น น่าจะต้องตัดเส้นนะคะ แต่จะใช้เป็นเส้นสีขาวก็แล้วกัน เดี๋ยวตัดเส้นด้วยเส้นขาวค่ะ สีเล็กอีกนะ หกก็ได้ สี่ก็ได้ ได้ค่ะ จัดการเร็ว
เดี๋ยวมันจะใหญ่ขึ้น
เอามาค่ะ ใครจะลองวิชาจ้ะ
เดี๋ยวกลัวจะเพิ่มงานให้คุณมาอีก เป็นคลื่นแล้วค่ะ
อันเล็กอยู่บนนะ
พอเริ่มตั้ง
ได้ แหมชุดก็แดงนะจ๊ะ
ใส่ผิดวันไม่หน่อย วันอาทิตย์ดู
สีแดงแรงฤทธิ์
วันอาทิตย์ไม่นั่นไง กี่นาทีนะ
มือสั่น
เก่งของเก่ง
ไอ้นี่ก็
กองเชียร์
ไอ้นี่ก็กองเชียร์
กดดันกดดัน
ไอ้นี่ก็สั่น
อันนี้มาเชียร์หรือมากดดันคะ
ทำเส้นนี้ได้ไหมอ่ะเส้นนี้
แล้วก็ทำไปแล้ว
เอาให้น้องฮันเอาเลยค่ะ
ไปที่ต้นนะน้องฮันทำง่ายกว่าวงกลม
เออลากไปเลย
จัดเลยจ้า
ไปจริงงั้น
ไม่เอาตรงนี้อีกดิ
จัดเลยจ้า
ไหนๆก็จับแล้วเอาไปเลยจ้ะ
ใช่เอาจ้า
เล็กมั่งใหญ่มั่งไม่เป็นไร
ไม่พอดูรวมๆมันก็
โอ้เข้าๆด้วยของเก่งมากเลย
อย่าหายใจอย่าหายใจ ได้แหละ
มันไม่
อย่าบานอย่าบาน
มันเป็นบานอ่ะ
อย่าให้เส้นบาน
มา เอาใหม่นะคะเอาใหม่
ลากพืดไปเลย เชียร์เชียร์สายเชียร์
เชียร์เชียร์
อย่าบัดแข็งๆเดี๋ยวไปตรงต้นไม้เขา
เดี๋ยวต้นไม้ได้ทำลายจุดอีกแล้ว
ไปเรื่อยๆ
นี่ไม่ใช่ติดเวอร์งาน้
โอ
ไม่กล้าไง
คุณมา
น้องฮันไม่กล้าไง
จุ่มไปเลย
น้องฮัน
อีโรงเนี่ย
แต่ระวังย้อยแค่นั้นแหละ จุ่มเยอะเกินก็มันก็จะย้อย
ไม่มันบานออกอ่ะ
น้องหันเบอร์อะไรอ่ะ
มัน
เบอร์6
เบอร์6เท่ากันนั่น
มีสีนะของเรา
อันนี้ดิ เอาหน่อยเอาหน่อย
จะย้อยคือมันจะย้อยแล้ว
มัน May ลงไปแน่ที่มันอยู่ที่กันนะมันอยู่ที่คนทำ
เห็นแล้วอยากทำใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่า
เอา เอา เอาค่ะจัดไปค่ะครูตา
เดี๋ยวพี่ก็ไปวาดลายจุดที่ต้นไม้ให้
ลายจุดนะคะ
ทำไมไม่เป็นเส้นเหมือนของครูมา
ใช่มันไม่เป็นมันของกูมา
ไอ้นี่
มันอยู่ที่ผู้กันไหมอ่ะ
ผู้กันแข็ง
ของกูเดี๋ยวว่าเบอร์4
เรารู้เทคนิคแล้วแหละ ต้องกดให้มันเบลงไปเลย อย่าที่ปลายมันที่ปลายไม่ได้ต้องกดลงไปเบเลยนะมันก็จะไปเองเลย
แล้วมันต้องปลื้ดที
ใช่
ปล่อยปื้อทีเดียวแล้วก็
เดียวไง
แต่ว่ามือต้องนิ่ง
ค่อยจิ้มใหม่
ของเรานี่10 ที
ของฉัน
เราของเราเหมาะกับการระบาย
100 ที
เหมาะกับการระบาย
ฉะนั้นฉันสมควร
เนี่ย
มากกว่า
ที่จะกลับไป
ทำให้มันแบนไปเลยนี่ก็มันก็ใจนั้นไปเอง
เขียนหนังสือเหมือนเดิมค่ะ
ยังไง เรารู้แล้ว
กันอันนั้นก็ได้อ่ะแต่มันนุ่มกว่านิดนึง
แต่ระวังมันย้อยเท่านั้นแหละ
เลิศเฟรด คงไม่เข้า
ต้นไม้เรียบร้อยแล้ว แต่ยังรู้สึกว่ามันว่างๆอยู่นะ อย่าให้ว่าง ใส่ลงไปอีก May Clay.